พ่อพันธุ์วัวบราห์มัน EP ห้า พบกับเจ้าอเมริกา HK เจ็ดเจ็ดเก้า พ่อพันธุ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาจากศูนย์รีดน้ำเชื้อก้ามปูฟาร์ม HK เจ็ดเจ็ดเก้า ปัจจุบันมีอายุประมาณ ห้า ปี สอง เดือน นับจากเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม HK เจ็ดเจ็ดเก้า พ่อคือ Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ซึ่งเป็นลูกของ Winchester Magnum เก้าเก้าเก้า แม่คือ Meat America เก้าแปดสี่ ซึ่งเป็นลูกของ ห้า เอ็ม โลโจมิล ศูนย์ห้าเก้า HK เจ็ดเจ็ดเก้า มีจุดเด่นในการถ่ายทอดพันธุกรรมคือ กระดูกขาที่มีความใหญ่ ข้อขาตรงแข็งแรง ให้โครงสร้างใหญ่และมีความสูง เนื่องด้วยเป็นวัวที่มีโครงสร้างสูงใหญ่ จึงเป็นจุดเด่นของเขา เหมาะสำหรับนำไปปรับใช้กับแม่พันธุ์ที่มีขนาดเฟรมที่เล็ก HK เจ็ดเจ็ดเก้า ยังสามารถส่งต่อกล้ามเนื้อส่วนท้ายที่มีลักษณะเนื้อในการจับตัวที่ต่ำ แผ่นหลังที่กว้าง เรื่องเม็ดสีในแม่สีขาวก็สามารถทำได้ดี ที่กล่าวมาขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของแม่พันธุ์ด้วยเช่นกัน ก่อนจากกันไปใต้คลิปมีลิงก์แฟนเพจและก็ลิงก์สินค้าเกี่ยวกับวัว ฝากไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณครับ